ลงแรงกันดีกว่าจ้า กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะครับ แล้วก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีครับผม ซึ่งเกมนี้ก็คือ rov เกมลูกรักประจำช่องของผมนะครับ ซึ่งผมห่างหายจากการเล่นเกมไปค่อนข้างที่จะนานมาก เพราะผมไปทำการเก็บฉีไม่ไม่เพื่อนไม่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  ไม่ไม่กูจะเล่นฉี กูจะเล่นฉี ห้ามใครแย่ง โอเค yeah understand ซึ่งตอนนี้ผมเก็บฉีได้อยู่อันดับที่ประมาณ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วครับผม ซึ่งเป้าหมายของผมคือการเก็บฉีให้ได้ถึงระดับประเทศ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากขอเป็นระดับ เม็ดส้มเลย ถ้าเป็นไปได้ <laughs> โอ้ย ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนเลยฉีเป็นตัวที่ แบกทีมค่อนข้างยาก แล้วก็จังหวะการเข้าอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากจัดๆเลย มันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก ซึ่งเกมที่แล้ว ซึ่งผมอัดเนี่ย ผมก็ฆ่าไปเยอะมาก แต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี โอ้ เอเลนดอร์เหรอ มา ฉี ลูกรัก มาแล้วจ้า ฉีลูกรัก จ้า จ้า โอ้ สุดยอด โอเค หวังว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ดีนะนะ โอ้ย ผมขอระบายเกมที่แล้วก่อน ไม่ไหว คือไม่ไหวจะจัดเลย คือเกมที่แล้วผมฆ่าไปประมาณ สิบเจ็ด ตัวแต่ผมแพ้ซึ่งผมช่วยทีมนะ ผมช่วยเต็มที่เลย แต่ เออ ทำไมกูต้องมาลงแรงแล้วเจออะไรแต่แบบนี้ด้วยวะ คือไม่ไหว ไม่ใช่ว่าตานี้ผมกากเองนะ ไม่เอานะ <laughs> ซึ่งเรากลับมาเรื่องตัวละครฉีกันก่อนดีกว่า ฉีเป็นตัวที่เข้า team fight ได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆถึงยากที่สุด ซึ่งเราไม่สามารถกระตกกระตากพุ่งเข้าไป ulti ใส่โดยที่ไม่ชนกำแพง มันเป็นไปแบบ แทบไม่ได้ถ้าเรา ulti ใส่แล้วทีมตรงข้ามไม่ชนกำแพงหรือไม่ stun เนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับ ยืนโง่ให้เขาฆ่า มันเป็นตัวละครที่เล่นยาก เข้า fight ยาก แต่มันดัก kill combo เดียวได้ง่ายๆ easy ได้ทุกตัว เอเลนดอร์ ไฮยาเตะ ทูเลน แพนด้า ทาชิ ทาจิเนี่ย ได้หมด โอเค เราไปลองดูในเกมกันว่ามันจะไหวไหมแต่ส่วนตัวแม่งอะไรวะ ขอระบายเลยแม่งร้อยรอบแล้ว น้ำตาจะไหลพูดเลย ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยเป็นแบบไอ้เหี้ยตัวกูเล่นเก่งสุดๆเว้ยตัวกูแบบสุดๆเว้ยแบกทีมสุดๆเว้ยแต่ทำไมทีมเป็นแบบเนี้ย เอ้ย พูดไปน้ำตาจะไหล ซึ่งรูนที่ผมเอามานะครับเอ่อก็จะเป็น เพิ่มพลังโจมตีเจาะเกราะแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนไหวครับผมเพิ่มพลังโจมตีบวกสี่สิบห้าแล้วก็เจาะเกราะร้อย เคลื่อนไหว สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ดูนี่สิ ฉีระดับเอ่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือ <laughs> อันดับที่สี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้านี่แหละตาที่แล้วเพิ่งแพ้ไปโอ้ยน้ำตาจะไหลแม่ อุ้มเป ก็อยากขึ้นที่หนึ่งของสารคามจังเลยวะเออขึ้นที่หนึ่งของสารคามดีกว่า <laughs> เฮ้ย โอเคทีมฝ่ายตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์ฟาร์มครับผม น่าจะเป็นแพนด้าออฟนะแพนด้าออฟทาจิโลมทูเลนกลางแล้วก็ฮายาเตะยืนตำแหน่ง carry โอเคเลนเลนมังกรอยู่ล่างเอ้ยเลน dark อยู่ล่างสวย ซึ่ง item จำเป็นสำหรับฉีมากๆในการ one combo kill เนี่ยเป็น Broken Spear ครับผม ซึ่งเราสามารถจัดการในพวกเกราะ ตัวละคร
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เออ เออ โอ้ยลม เบลอ ซึ่งสามารถจัดการตัวละครที่เกราะน้อยๆ one combo kill ได้เลยครับผม ไม่เพื่อนเอาไหมล่ะฮะเอาไหมล่ะ รอกูเวลสองก่อนตายนะแพนด้าซึ่งผมสามารถจัดการกับแพนด้าได้ตอนเวลสองครับผม ขึ้นเวลสองปุ๊บผมฆ่านางได้เลย นี่ไงเกือบตายแล้วไง ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงไม่ถึงมันหนีออกไปก่อนเพื่อนใจเย็น เอ้ยอะไรวะน่ะ
Sometimes life is difficult.
อืม มีคนไปป่วนบัฟนายเหรอ คนนั้นเป็นใครเหรอมันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เฮ้ยเพื่อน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 ดงตีนเพื่อนดงตีนตีนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อน ถอยก่อนดีกว่า เพนระวังตัวไว้นะดงตีนล้วนๆนั่นน่ะไม่ใช่ว่าบัฟมึงหายไปแล้วเหรอ
Sometimes
หรือบัฟมึงอยู่อยู่ อืม ผมรอเวลสี่แล้วไปเอ่อไอ้นี่ combo one combo kill mage โช ทูเลนตายไหมวะตายแหละ จริงๆแพนด้าก็ตาย
Family first.
จริงๆแพนด้าก็ตายไม่รอดหรอก มาสิแพนด้า มาสิแพนด้านางโง่ น่าจะหดหัวอยู่แบบนั้นเหรอ ผมลองจิตสัมผัสดูไหม จิตสัมผัสปุ้ง ปุ้งปุ้ง แม่งเอ้ยนิดเดียว <laughs> เป็นไง
Care for fame, but right now I need it to feed my family.
จิตสัมผัส เอ้ยได้ปะวะ ไม่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จริงๆก็อาจจะได้แหละแต่ตายมาไม่คุ้ม เสียใจเหลือเกินว่ะ เอเลนดอร์เห็นผมแล้วน่าจะแวบมายิงผมสักทีสองทีมั้ง ไม่ วะ
I must carry on
โอ้ย
my ancestors' legacy.
ได้มานาฟรีเพื่อนโอ้ขอมานาหน่อยนะ thank you เอาไปเลย <laughs> อืมเอเลนดอร์เก็บเพนผมไปแล้วงั้นเหรอ เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนนะ เอเลนดอร์นายเฟี้ยวขนาดนั้นน่ะ นายเก็บเพนเรานายเฟี้ยวขนาดนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้ผมน่าจะดักฆ่าทูเรน ฝ่ายตรงข้ามได้อยู่นะ ไม่ใช่แค่ทูเรนแล้วตอนนี้ผมจะดักฆ่าแม่งทุกคนเลยดีกว่า
Family first.
เฮ้ย ผมน่าจะตามทัน ไอ้แม่เอ้ยลืมไปเลยว่ามันกลับหลังได้ สวยตายเหมือนเดิมเลยฮะ อืม อืม บรึ้น โมโหเหลือเกิน เฮ้ย ไว้อันติผมมาผมไปดักค่ายเรนดอร์ดีกว่า
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ดักค่ายเรนดอร์ครับผม เฮ้ย โอ้โห แพนด้านายทำเสียเรื่องอ่ะ โอ้ มึงจะเดินมาทำไมเนี่ยแพนด้า ฮะ มึงทำเสียเรื่องนะรู้ตัวไหม แย่ว่ะ หัดมีการรับเมษากันซะบ้าง
An argument.
เมษา ไปแล้วเพื่อน โชคดี ขอให้โชคดี ไปเออจ้า นายเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนนะ <laughs> เฮ้ย นายคิดว่านายเจ๋งขนาดนั้นเลยเรนดอร์ฮะ ทูเลนก็ตายไปแล้ว
Enemy
อืม ไปยิงเรนดอร์เขาน่าจะผลักผมบอกได้ อืม เอาไงดีกับชีวิตช่วงนี้วะเนี่ย มันขี้เกียจเอาฮิวไม่เอาแล้วกัน เออ ถ้าจะเอามังกรก็เสียวแพนด้าดักเหลือเกิน แย่ว่ะ เฮ้ยว่าไงแพนด้า สักหมัดกันไหม
First.
สักหมัดหน่อยไหมเราอะนะ สักหมัด สักหมัดหน่อยไหมพวก เฮ้ย เราต้องฟัดกันสักหน่อยแล้วแพนด้า นี่ไงเพื่อน นี่ไง นี่ไง นี่ โอ้ยเพื่อน <laughs> โอ้โห นายตีร้านเราแบบนี้น้ำตาไหลเลยเพื่อนเอ้ย น้ำตาไหลพรากด้วยความปลาบปลื้มและปิติ เอเลนดอร์น่าจะมาเก็บผมแล้วล่ะ แต่ช่วยเพนเอา dark ก่อนก็ดี โอเคเพื่อน I love you too much so much very much กลับบ้านดีไหม ไม่ไม่ไม่สัญชาตญาณบอกว่าอยากกลับ ไปแล้วเพื่อน บ๊ายบาย <laughs> หน้าด้านชิบหาย มา กลับไหม ไม่กลับ เฮ้ยเจี๊ย เฮ้ย วาร์ปตรงนี้มันต้องตามมาเอาผมอีกชัวร์ผมรู้ เดินกลับดีกว่า <laughs> ถ้าจะขนาดนี้ต้องเดินกลับดีกว่างู
I must carry on my ancestors' legacy.
นะ เดินกลับดีกว่า เอ้ห้านาทีแล้ว โอ๊ยรถป้อมมาแล้วรถป้อมมาแล้ว แย่ละ ไป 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 ไปให้เร็วที่สุด แม่งเอ้ยไม่ทัน ไม่ทัน หรือทันวะ เฮ้ยแพนด้าคงไม่กล้าเข้าหรอก แพนด้าไม่กล้าเข้า โอ้ขอบคุณแพนด้า
I don't care
โอ้ไม่งั้นโดนทีมด่าแน่เลย อยู่ไงให้ป้อมแตกวะ
my family.
อืมทีมตรงข้ามน่าจะสวิตช์แล้วมั้งดูทรงแล้ว น่าจะสวิตช์แหละ นี่ที่ทำมาหากินผม เดินเดินเดินมาขวาอีกนิดเพื่อนขวาอีกนิด โป้ม สวยจะจัดชอบเหลือเกิน กูชอบมาก
Dragons
โอ้โห สวยเหลือเกินสวยเหลือเกินยังชอบเลยเพื่อนช็อตเมื่อกี้ top five highlight อุ้ยถ้าคาได้สามนะเมื่อกี้มึงเอ้ย หวานเจี๊ยบ โอ้ขอฮิวนะครับ โอ้ยหูฟังจะหลุดหลุดบ่อยเหลือเกินห่า
Family first.
เราเราอยู่ตรงนี้เพื่อน นายรอดมาได้ทุกเมื่อเราจะรออยู่ตรงนี้ เพื่อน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 เกินไปห่า วันคอมโบทาจิก็ตายอ้าวไอ้ห่า สไลด์ออกได้ทั้งนั้นแหว่ แหว่เลยทีเดียวไปดันบนต่อดีกว่าฝากป้อมนี้หน่อยนะเพื่อนยากฉันไปละ
Carry on.
วู้ฮู้ฮู้ฮู้สบายใจเหลือเกินสบายใจเหลือเกินว่าไงเพื่อนยาก
My ancestors.
นี่ไง ไปละเพื่อน ไปละบาย <laughs> นายตายไหมเพื่อนเราช่วยนายไม่ได้อ้าแพนด้าไอสัตว์เลย แม่เย็ดเอ้ย โอ้โห กรี๊ดเลยกู อืมแก้แค้นเหรออีอ้วน แก้แค้นกูเหรอ มึงเล่นกูสักกรี๊ดเลยสัตว์เอ้ยโอ้เสียสองป้อมเลยจ้า เสียสองป้อมเลยจ้าไอสัตว์ได้เหี้ยมึงโดนกูแน่แม่เย็ด มึงมึงตอนนี้กูจะเล่นแค่แพนด้าแล้วกูไม่ไหวแล้วกู มึงมาสิ มีฮายาเตะมีเอเลนดอร์อะไรไม่รู้ยืนอยู่ข้างแต่กูจะเอามึงอ่ะทำไมอ่ะ มึงเตรียมตัวรับ ผลกรรมมึงได้เลยไอ้ด้าแม่งไอ้กัดฟันแล้วกู แม่ง jump scare กูไอ้เหี้ยเอ้ย จี้ ยี่ร้องแต๋วแตกเลยกู สัตว์เอ้ย แพนด้าเลนล่างเหรอเพื่อนนะมึงไม่ต้องกลับมานะ มาใครตอนนี้ก็ได้มากูให้หมดทั้งประเทศอ่ะ นะ ไอ้ด้าไอ้สัตว์ควยเหี้ยชิบหายมึงอ่ะ มาด้ามาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เพื่อนโอ้โหสัตว์ได้เหี้ยเอ้ย กูสาบานตรงนี้เลยกูต้องฆ่ามึงให้ได้ไม่ไอ้กัดฟันพูดเลยยึดเป็ดเลย เฮ้ย เฮ้ยแค้นเหลือเกินแค้น แค้นแค้นลงคลิปไอ้ห่านี่ ผมต้องหาจังหวะซุ่มสักจังหวะสองจังหวะแล้วเพื่อที่จะเก็บเอเลนดอร์ หรือไม่ก็แพนด้า
Family first.
แน่นอนเป้าหมายของผมคือแพนด้าเท่านั้นไม่ใช่เอเลนดอร์ไปได้หรอก นี่ไงเพื่อนหืมหืมหืมโอ้โหเพื่อนไม่ปล่อยให้กูเลยเยอะเออ นายไม่ปล่อยให้เราแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้คอนเทนต์สินายได้ค่าน้อยไม่ได้คอนเทนต์อีกโอ้โหจบแล้ว นายไม่เข้าใจจอร์ดเหรอ
I must
นายไม่แล้วแต่ปูอ่ะ
my ancestors' legacy.
นายไม่เป็นอ่ะด้าเอาไหมสัตว์มึงอ่ะกับกูอ่ะเอาไหม เย็ดเป็ดเอ้ย เอาไหมด้า สักหน่อยไม่ได้นะสักหน่อยไหมมามามึงมา มาสิด้าไอสัตว์สักหน่อยมา
Sometimes a fight.
อืม สักหน่อยไหม ฮ่า แม่งจำสแกร์กูไอ้ห่าเอ้ย <laughs> มาสิด้าเงินมึงเท่าไหร่เงินมึงห้าพันสองโอ้โหจน
Sometimes life is difficult.
นี่พี่คนฟาร์มไอ้ห่า มันก็น่าจะเทมาบนแล้วล่ะช็อตเนี้ย ใช่น่าจะเทมาบนค่อนข้างที่เยอะแล้ว เคลียร์ creep ตีเร็วด้วย ไม่กลัวครับไม่กลัวครับยืนตีรถแบบโง่ๆเลยครับไม่กลัวครับ
Family first.
มาสิครับ ไอ้ด้าไอ้สัตว์มึงมาไอ้แม่ ฉุนแบบฉุนกึกขึ้นสมองเลยช็อตเมื่อกี้แม่งเอ้ยฆ่าดัก jump scare กูไม่พอดันป้อมกูแตกอีก ฉุนแบบกรึก แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเพื่อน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  ดันคีไปก่อนเพื่อนค่อยเข้า มังกรก็ยังไม่ไปเลยเพื่อนเอ้ย พวกนายใจร้อนมาจากไหนวะเนี่ย แล้วดูพวกนายใจร้อนอ่ะเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอเลนดอร์เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ปะเมื่อกี้
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ตี ป้อมสักยกสองยก <laughs> แค่นั้นพอ <laughs> แล้วคลิปนี้มาใหม่ก็อีกจึกสองจึก ตีไปนะเพื่อนตีไปนะเพื่อน ตีไปนะเพื่อน
Sometimes a fight is an argument.
<laughs> โคตรน่าเกลียดเลย <laughs> โคตรน่าเกลียดเลย โอ้ยหูฟังก็จะหลุดไอ้แม่ชะมอยชอยเม็ด <laughs> ไม่เอาหรอกนะเจ โคตรน่าเกลียดเลย ตึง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 ไปละว้ายสไลด์ไม่ผ่าน จบแล้ว อ่าว่าไงแลนดอร์ว่าไงต่อให้หมดอะมาสิครับมาเด้ มาเด้ ฮะ
We must carry on.
นี่ไงโอ้โห จบแล้ว ตอนนี้รอเพื่อนบวกกลางแล้วเราก็ดันบนไปดีกว่า ว่าแต่ยังไม่ได้ฆ่าไอ้ด้าเลย แม่งเอ้ยแค้นนี้มันต้องชำระสิวะ ใช่ไหม โด ทำแบบนี้คุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะคุณประภัสสร นะ มาเลยเพื่อนดันกันให้หมดเลยช็อตนี้แหละ
Life is difficult.
โอ้โหพ่อ อยู่เยอะเหลือเกินกลัวไม่รู้หรือว่ามีคนอยู่อะฮะอืมกลัวไม่รู้หรือว่ามีคนอยู่อะ โอ้เยอะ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 เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเก้าไม่ได้ครับผมเยอะเหลือเกิน
I don't care for fame, but right now I need.
โอ้ เฮ้ย ไอ้ด้าอยู่ไหนอ้าวไม่ใช่ไอ้ด้าเนี่ยมึงใครเนี่ย โอ้ยด้าอยู่นี่เฮ้ย นี่ไงไอ้ด้าไอ้สัตว์ มาดิเหลือใครวะ ฮะ มาดิสัตว์เอ้ยไว้เหลือ เออลืมตีบนเลย โอ้เรานี่ให้ความโกรธครอบงำใช้การไม่ได้จริงๆ เฮ้ย โอ้โหพุ่งผิดทางโอ้โหจอสจอสมันจบแล้วจอส นี่ไงเพื่อนนี่ไงโอ้โหจบแบบสวยๆ แก้แค้นแพนด้าก็พอแก้แค้นแพนด้าก็พอได้ช็อตคอนเทนต์แล้วหนึ่งช็อตด้วยโอ้โห เฮ้ยหลายช็อตอยู่คลิปนี้ อันดับหนึ่งด้วย ฉี
My punches
กรา
are faster than lightning.
โอ้โห <laughs> ชอบช็อตนี้โอเคก็ขอจบไปสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปใหม่แต่ผมจะเล่นฉีครั้งต่อเมื่อผมขึ้นไประดับประเทศเท่านั้นแล้วจ้า สวัสดีจ้า